ท่านบิ๊กโจ๊กได้ชนะทั้งกระดาน ไม่มีใครขัดขาขึ้นเป็นใหญ่ได้แถมเอาบิ๊กโจ๊กไม่ลง ตำรวจน้ำดีเทวดานางฟ้าย่อมคุ้มครองเสมอ ถึงรองแต้มท่านจะเคยเป็นอดีตตำรวจที่เก่งมาก แต่ท่านก็พูดตามความเป็นจริงผิดคือผิดถูกคือถูก ไม่ใช่ปกป้องสิ่งผิดๆไว้เราประชาชนไม่เคยเห็นอดีตตำรวจคนไหน มองความจริงได้กระจ่างชัดเจนและพูดตามความเป็นจริงได้เท่าท่านรองแต้มแล้ว ท่านเคยเป็นตำรวจท่านก็เลยรู้วงในของตำรวจอย่างดี และบิ๊กโจ๊กก็เป็นคนตรงไปตรงมาใครดีมาดีกลับร้ายมาร้ายกลับ แต่ก็มีคนไม่ชอบท่านบิ๊กโจ๊กยืมมือลูกน้องทำคดีขบวนการไม่ถูกต้อง ท่านบิ๊กโจ๊กจะต้องฟ้องกลับคนที่ซวยคือลูกน้อง ในขณะที่บิ๊กโจ๊กออกมาตอบคำถามนักข่าวตลอดทุกข้อสงสัยของประชาชน ท่านไม่เคยทิ้งให้ลูกน้องรับหน้าคนเดียว แต่กลายเป็นนายที่เข้ามาพยายามห้ามศึก ห้ามไปห้ามมาห้ามอารมณ์ตัวเองไม่ได้กระโดดลงไปในศึกด้วย จะเล่นจะเอาบิ๊กโจ๊กให้ได้กฎหมายก็ไม่แน่นเท่าบิ๊กโจ๊ก หรือแกล้งไม่รู้อันนี้เราประชาชนทั้งประเทศก็ไม่แน่ใจ บิ๊กโจ๊กท่านบอกเสมอว่าขอทำงานก่อน ท่านก็ไม่เคยไปหาเรื่องใครก่อนลุยงานหนักแทบขาดใจ อยู่ดีๆมาแต่มาเหยียบเฉยเป็นใครจะไม่สู้ละ คนมีศักดิ์ รีความเป็นคนเหมือนกัน เราประชาชนไม่ได้เคี้ยวหญ้านั้นหน่วยเหนือกว่าทำเกินไปหรือเปล่า ตำรวจเขาถือกฎหมายแล้วใช้ในทางที่ผิด จากประเภทถือไพ่เหนือประชาชนแบกไถแบกกระเตารีด แบกของหนักพร้อมที่จะยัดเยียดให้ประชาชนบนท้องถนน แต่นายกก็มาถูกทางแล้ว และต้องแก้ปัญหาให้ต่อเนื่องในวงการตำรวจ สังคมเราจะพัฒนาได้และสงบสุขได้ต้องเริ่มจากต้นทางของกระบวนการยุติธรรม ทุกวันนี้คนเราแยกไม่ออกภาพจริงหรือภาพลวงตา ภาพคนดีหรือภาพลวงตาว่าเป็นคนดี ในฐานะประชาชนคนไทยทุกวันนี้ ยังมองไม่เห็นคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำองค์กรตำรวจนี้ที่มือสะอาดสีขาวไม่เจอเลย จะมีก็แต่ท่านบิ๊กโจ๊กคนเดียวเท่านั้น ตำรวจมีแผลเกือบทุกคนอยู่ที่ว่าใครแอบแผลได้ดีกว่า กัน และฉลาดในการเลือกข้างฝักฝ่ายการเมืองในขณะนั้นที่มีอำนาจอยู่ก็แค่นั้นเอง เลือกข้างถูกชีวิตก็ราบรื่นเลือกข้างผิดชีวิตก็เปลี่ยน คนดีๆมือใจสะอาด100% จะเข้าไปถึงตำแหน่งสำคัญในวงการนี้มันไม่มีจริงหรอก ชาวบ้านตาดำๆใสซื่อก็นั่งตบมือเชียร์ต่อไป ประเทศถึงไม่ไปไหนสักทีถอยหลังอย่างเดียว กรมที่ตำรวจทั้งกรมตำรวจต้องตรวจสอบ ประชาชนทั้งประเทศรู้ว่าเพราะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็กอบโกยกันสนุกสนาน ทั้งตระกูลจนเกษียณรวยๆแบบไหนกรมตำรวจแห่งชาติรู้ดี แต่ไม่กล้าแต่เพราะต้องการจะถึงคิว จะได้กอบโกยโกงกินเป็นทีมต่อไปพร้อมตระกูล ส่วนสามเหล่าทัพไม่แตกต่างเหมือนกันร่วมด้วยช่วยกันกินบ้านกินเมืองของประชาชน เดือดร้อนช่างเพราะไม่ใช่ตระกูลหรือคนพวกเขา แค่สามารถเดินอยู่สังคมตามสถานที่ต่างๆได้อย่างไม่มีใครจับได้ เรียกตอนนี้ทุกกระทรวงไม่แตกต่างชอบโกงกินทุกรูปแบบ ใครขัดขวางอาจมีอันเป็นไปเพราะเป็นผู้มีอิทธิพลทุกรูปแบบใหญ่กับประเทศ น่าสงสารประเทศไทยและประชาชนที่ทำมาหากินสุจริต ส่วนคนทำไม่ดีถือเป็นพวกเดียวกดขี่คนที่ไม่มีอำนาจต่อไป ประเทศไม่จบไม่สิ้นมีแต่เรื่องราวรุงรังทั้งชาติเลย เพราะคนโตๆในบ้านเมืองทำเองทั้งนั้น เปลี่ยนคำว่าอาวุโสเป็นตามความเหมาะสม ซื่อสัตย์สุจริตตำแหน่งนี้จริงๆสักที วงการตำรวจหรือผู้มีอำนาจเป็นแบบนี้ ไหน ประเทศไทยเพราะมีผู้มีอำนาจบางคนยอมรับสินบาทสินบนเยอะ สุดท้ายกินเยอะท้องแตกกันเอง มีทางเดียวต้องปฏิรูปตำรวจให้มีหน้าที่ทางใดทางหนึ่งอย่างเดียว อย่าให้อำนาจมากเกินไปเขาจะใช้อำนาจไปในทางที่ผิด ถ้าไม่มีการปฏิรูปประเทศไทยก็จะเป็นแบบนี้ไม่มีวันจบ ตอนนี้ท่านนายตำรวจผิดใจกันแบบนี้คนทั้งประเทศจะพึ่งพาใคร การงานคดีต่างๆอย่างอื่นคงไม่ต้องทำแล้วใช่ไหม แบบนี้ตำรวจไทยมีประโยชน์ต่อสังคมหรือประชาชนแค่ไหน นี้แหละตัวช้างความสามารถไม่ถึงสร้างแต่ปัญหา ให้เสื่อมเสียไปด้วยเรื่องนี้มีแต่ปัญหาทุกทีที่มีตัวช่างฟันธงเลย ประเทศเราไปไหนไม่ได้ติดอยู่กับคนไม่กี่คน คนดีไม่มีเขาไม่ให้ค่าคนดีคนเก่งเขา ให้ค่าแต่คนรวยโกงเท่านั้นที่จะครองอำนาจผูกขาด เราประชาชนอยากให้บิ๊กโจ๊กขึ้นเป็นนายตำรวจใหญ่ ประชาชนและองค์กรจงจะเจริญขึ้นแน่นอน คนทำงานเป็นและคนทำงานไม่เป็นประชาชนมองเห็น ถ้าจบอย่างสวยงามนายกต้องสั่งปฏิรูปกรมตำรวจเลย